ตามที่คุณร้องขอครับเนื่องจากไม่มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์หรือข่าวสารใดๆเกี่ยวกับยานพาหนะที่มีชื่อว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Shahazad Thunder 4XR ในแหล่งข้อมูลสาธารณะการกล่าวถึงนี้จึงอาจจะเป็นยานพาหนะที่หายากมาก เป็นรถต้นแบบที่ไม่มีบันทึกไว้ หรืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดในชื่อ รถยนต์ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั้นเต็มไปด้วยการออกแบบที่กล้าหาญและนวัตกรรมใหม่ๆจากผู้ผลิต ดับเบิลยู ชูรายทั้งที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักจินไซท้องถิ่น เรื่องราวของ Shahazad Thunder 4XR ถือเป็นปริศนาที่น่าหลงใหลสำหรับนักโชจีรถโบราณ ชื่อของมันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจ แต่กลับไม่มีร่องรอยในบันทึกประวัติศาสตร์ยานยนต์ที่เราสามารถสืบค้นได้ มันทำให้เราต้องถามคำถามว่าเจ้ารถรุ่นนี้เคยมีตัวตนจริง ๆ หรือไม่ หรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่แนวคิดหรือรถต้นแบบที่นิโกดาไม่ได้ลงร่า ไอ เอ็น การผลิตการค้นหาความจริง behind ตำนานนี้คือการเดินทางที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น หากยานพาหนะนี้มีอยู่จริงการออกแบบของมันในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ น่าจะ combine between ความคลาสสิกและความก้าวหน้าอาจจะมีเส้นโค้งที่สง่างามไฟหน้ากลมและเก้ตารางที่โดดเด่นซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของรถในยุคนั้น พลังงานอาจจะมาจากเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ทรงพลัง เป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของยานพาหนะในสมัยก่อน การได้เห็นภาพหรือข้อมูลทางเทคนิคของมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับวงการ การตามมาหาข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นนี้คล้ายกับการล่าขุมทรัพย์ มันอาจเอ็กเชอร์เยาการสืบค้นจากแหล่งข้อมูลชั้นต้น นิตยสารรถยนต์เก่าๆคาตาล็อกของผู้ผลิตหรือการสัมภาษณ์ผู้ที่มีความทรงจำในยุคนั้น บางทีรถคันนี้อาจถูกเก็บซ่อนไว้ในโรงรถแห่งใดแห่งหนึ่ง รอคอยการค้นพบเพื่อมาเล่าเรื่องราวของมันให้โลกได้ฟัง